สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2024 กันอีกครั้งนะครับ Before and After ตอนที่ 8 คริสเตียน ก่อนเชื่ออยู่ในกฎแห่งบาปและความตาย คือกฎแห่งการพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง หลังเชื่ออยู่ในกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต คือกฎแห่งการพึ่งพาในการกระทำดีของพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 1-2 ได้บอกว่า เหตุฉะนั้น บัดนี้จึงไม่มีการพิพากษาลงโทษให้พินาศแก่บรรดาผู้ที่อาศัยอยู่ในพระเยซูคริสต์ เปิดใจรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์ กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต ได้ปลดปล่อยท่าน ให้เป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตาย คือกฎแห่งการพึ่งพาการกระทำดีของตนเอง ในโลกวัตถุที่มองเห็นมนุษย์ทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งแรงดึงดูดของโลก จนกระทั่งค้นพบกฎแห่งการยกขึ้นของเครื่องบิน จึงสามารถมีชัยชนะอยู่เหนือกฎแรงดึงดูดของโลกได้ เช่นเดียวกันในโลกวิญญาณ ทุกคนอยู่ภายใต้กฎแห่งการกระทำดีละชั่ว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งไม่มีใครสามารถทำดีได้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามมาตรฐานของพระเจ้า คือบริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระองค์ จึงจะเข้าอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ได้ จนกระทั่ง 2,000 ปีที่แล้ว พระเยซูมาสถาปนากฎใหม่ ที่มีชื่อว่า กฎวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ ซึ่งมีอำนาจอยู่เหนือกฎแห่งความบาปและความตาย คือกฎในการพึ่งพาการกระทำดีละชั่วของตนเอง เรียกว่ากฎแห่งพระคุณ ตั้งแต่นั้นมา มนุษย์ทุกคนสามารถที่จะเลือกการดำเนินชีวิต อยู่ในกฎใดกฎหนึ่งนี้ได้แล้ว และจะตัดสินใจด้วยตนเอง คือจะพึ่งพาการกระทำของตนเอง เพื่อจะได้ครบถ้วนบริบูรณ์ บริสุทธิ์ดีพร้อมไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ได้ หรือถ้าไม่แน่ใจ หันกลับมาหาพระเจ้า โดยพึ่งพาการกระทำของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของมวลมนุษยชาติ พระเยซูคริสต์ได้กระทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คือสถาปนากฎแห่งวิญญาณ กฎแห่งพระคุณนี้ โดยการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และถูกฝังไว้ในอุโมงค์ และเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3 เปิดประตูเข้าสู่สวรรค์ให้กับมนุษย์ทุกคน นี่คือข่าวดีสำหรับมวลมนุษย์ทุกคน โปรดเลือกพึ่งในการกระทำของพระเยซูคริสต์เถิด พระเจ้าอวยพรครับ